เรากำลังจะเลี้ยวเข้าสนามบินนะครับ เรากำลังกำลังจะเลี้ยวเข้าสนามบินตอนนี้ สนามบินสกลนครนะครับ เราก็ติดไฟแดงซะหน่อย ตามธรรมชาติ ติดไฟแดงซะหน่อย
ก็แต่ก่อนไม่มีไฟแดง
นะ
โอ
แต่ก่อนไม่มีไฟแดงเราก็
้ยเราก็ อธิษฐานว่าขอให้มีเถอะเพราะว่าอะไรบางทีมันรีบร้อนมันเลี้ยวอ่ะบางที เลี้ยวไม่รู้เรื่องกัน รถ
นะครับนี่เราติดไฟแดง
รถทางตรงก็เร็ว
ตอนเข้าสนามบินนะครับตอนเข้าสนามบิน อ่า แต่รถนี่เร็วมากนะครับเมื่อสมัยก่อนไม่มีไฟแดง บางทีเราก็ต้อง บางทีเราก็หาโอกาสวิ่งไปข้างหน้าแล้วก็ไปยูเทิร์นกลับมาสะดวกกว่า
แซง
นะครับ อ่า ไปเรื่อยๆรถ จอดแล้ว เข้าสนามบินนะครับตอนนี้เข้าสนามบิน อ่า โอ้สนามบินนี่เขาสร้างอะไร อ๋อสร้างอาคารพาณิชย์
คนมองเข้ามาอ้าวคนขับหัวโล้นๆอะไรวะขับรถ
อ่า
<laughs>
อ่าก็เข้ามาสนามบินเดี๋ยว เดี๋ยวเรา ก็
เดี๋ยวต้องไปบอกเขาบอกว่าที่นั่งนักบวช
ไฟถนนก็ได้ปิดไปแล้วนะครับไฟถนน ก็ปิดไปแล้วตอนนี้หกโมง
เอ๊ะเราจะไป
หกโมง
จอดตรงหลังคาที่พ่อว่าน่ะเนาะ
อ่าดูก่อน ทำมี มีที่จอดก็เข้าไป
อ๋อมันก็ต้องมีแหละ
อ่า
อืม
นี่นะครับเข้ามาใน เข้าสนามบินแล้ว นะครับบินไปกรุงเทพ ใช้เวลาประมาณ ห้าสิบกว่านาที นะครับห้าสิบกว่านาที เมื่อสมัยก่อนใช้เวลา ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆแต่เครื่องบินมันใหญ่ขึ้น การ
เอ๊ะตรงนี้เราอ๋อตรงนี้เราก็เคยเห็นนี่ อันนั้นเลย ตรวจ
โอเค
เฮ้ยเขาทำใหม่อะไรตรงเนี้ย
อ่าครับ
เนาะ
ครับ
เรายังไม่เคยเห็นตรงนี้
อ่าสวัสดีครับ ลงแค่นี้แหละครับ อ่าไม่ลงก็ได้ อยากจะดูสภาพใน
โอ้ย
สนามบินซะหน่อย ที่เราจะจอดรถ
เอามันเป็นกลางเดินอยู่ที่ไหนอะหลังคา นู่นในหลังคาไกลไหม รถจอดเยอะจัง
รถเยอะครับ แสดงว่าผู้โดยสารเยอะ เดี๋ยวเลย
เต็ม
หลังคาเต็มไหม ไปเลย
แหมตั้งแต่มีหลังคานี่ไม่มีคนนิยมใต้ต้นไม้เลยนะ <laughs>
มีไหม มีที่จอด มี มี มี
นี่นี่นี่ตรงตรงนี้มันเป็นยังไงเนี่ยตรงนี้ออกไม่ได้
อ้าว ออกไม่ได้ ออกไม่ได้
เอาละเดี๋ยวหาทางเข้าใหม่ มันต้องมี เข้าทางไหนอะไรสักอย่างเนี่ย
อืม ไม่ได้ เลี้ยวกลับ
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันน่าจะมีทางเข้าด้านโน้นว่ะ
มัน มัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ย้อนสอนนะสิ
ไม่รู้
โอเคครับ ลงแค่นี้แล้วครับ โอ้โห
เนี่ย